ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Snoopy ห้ามพลาดเด็ดขาด นิทรรศการสุดพิเศษ เฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของ Peanuts ที เอ็ม ที่จะพาคุณท่องโลกสุดน่ารักของเจ้าหมาน้อย Snoopy และตัวละครอีกมากมาย ซึ่งครองใจแฟนๆทั่วโลกมานานหลายทศวรรษ แต่สิ่งนี้แอบมีความพิเศษที่บางคนอาจยังไม่เคยรู้ และนี่คือโอกาสที่จะได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด River City Bangkok ร่วมมือกับชาตรามือภูมิใจ เปิดตัวนิทรรศการ How Do You Do Snoopy เจ็ดสิบห้า Year A Journey of Friendship Through Art ในงาน Exclusive Exhibition Opening เพื่อตอกย้ำความสัมพันธ์ อันยาวนาน ถึง เจ็ดสิบห้า ปีของ Peanuts ที เอ็ม พร้อมพาทุกคนสำรวจตัวละครที่รักยิ่งอย่าง Snoopy และผองเพื่อนผ่านสี่โซนนิทรรศการสุดอลังการ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนในไทย เพื่อให้เข้าใจความพิเศษของนิทรรศการนี้มากขึ้นลองมาทำความรู้จักกับสี่โซนหลักที่จัดแสดงกันเลย หนึ่ง Art of Peanuts ในโซนนี้คุณจะได้ชมผลงานต้นฉบับกว่า ห้าสิบ ชิ้น ซึ่งถูกนำเสนอในสไตล์เอเชียที่สะท้อนแนวคิดเซน เซน พร้อมกับความงดงามอ่อนช้อยของศิลปะตะวันออกเช่นภาพวาดด้วยหมึกจีน และงานพิมพ์ไม้แบบญี่ปุ่น หรือ ยู เค ไอ วาย โอ อี ซึ่งสร้างสะพานเชื่อมลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์ของชาสเอ็มชุสกับศิลปะท้องถิ่นอย่างลงตัว สอง Snoopy in Art โซนนี้พาคุณเข้าสู่โลกศิลป์ที่เปี่ยม ด้วยแรงบันดาลใจผ่านผลงานของศิลปินชื่อดังทั้งไทยและต่างชาติ รวมกว่า ยี่สิบห้า คนที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานต้นฉบับหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม ประติมากรรม แอนิเมชัน และสื่อร่วมสมัยอื่นๆ จุดเด่นอยู่ที่การตีความตัวละคร Snoopy ในมุมหลากหลายผ่านศิลปะ ซึ่งครั้งนี้มียูลิงวงจาก Blue Dragon Art Company มาช่วย ดูแลการจัดแสดงให้มีความพิเศษยิ่งขึ้น สาม Snoopy and Belle in Fashion แฟนแฟชั่นต้องไม่พลาดโซนนี้ที่รวบรวมชุดกูตู้สุดหรูจากแบรนด์ดังระดับโลก เช่น Balenciaga Fendi Swarovski และ Thierry Mugler มาสร้างสรรค์ชุดพิเศษเฉลิมฉลองมิตรภาพระหว่าง Peanuts กับโลกแฟชั่นในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนสำหรับ Snoopy และน้องสาวเบลโดยโซนนี้ยังเปิดโอกาสให้ดีไซเนอร์หน้าใหม่ได้โชว์ผลงานเพิ่มความสดใหม่อยู่เสมอ สี่ Snoopy in Space สำหรับสายผจญภัยชวนมาสนุกกับประสบการณ์เสมือนจริง พร้อมไปกับ Snoopy และแก๊ง Peanuts ในภารกิจท่องอวกาศที่ตื่นตาตื่นใจผ่านแอนิเมชันสุดพิเศษ และผลงานตีความ Snoopy ในบทบาทนักบินอวกาศ ซึ่งออกแบบโดยศิลปินจากไทย โทโกสตูดิโอ ญี่ปุ่น นาฮิชอย และไต้หวัน เรนเชนิออเป็นการผสานศิลปะต่างชาติที่สร้างประสบการณ์ใหม่ ให้กับแฟนๆ นิทรรศการ How Do You Do Snoopy เจ็ดสิบห้า Year A Journey of Friendship Through Art เปิดให้ชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ซี บี Gallery หนึ่ง สอง ชั้น สอง River City Bangkok นี่คือโอกาสพิเศษที่แฟนๆ Snoopy ไม่ควรพลาดจริงๆ แล้ว คุณคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้ตัวละคร Peanuts นี้ยังคงครองใจผู้คนมานานขนาดนี้ หรือบางทีแฟนแฟชั่น อาจจะชอบโซนเสื้อผ้าที่มาผสมผสานกับศิลปะมากกว่าศิลปะต้นฉบับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและอาหารในไทย สามารถส่งข้อมูลมาที่อีเมล travel underscore snook at hotmail dot com หรือชมคลิปรีวิวต่างๆผ่านช่องทาง YouTube Travel เอ็ม จี อาร์ รวมถึงติดตามข่าวสารผ่าน Instagram และ TikTok ที่ใช้ชื่อ Travel Foodland เพื่ออัปเดตทุกความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและใกล้ชิด